ฮัลโหลแม่สอนทำเมนูนี้หน่อยดิไก่ใต้น้ำอ่ะ ทำยังไงอะแม่ใช้เครื่องอะไรบ้างอะ
สมุนไพรก็จะมีกระเทียมหอมแดงขมิ้นลงไปด้วยค่ะ กระชาย ตะไคร้ก็เอาสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยโขลกไม่ต้องละเอียดมากแล้วลูกพอหยาบๆเป็นใบๆอะไรเงี้ยไม่ต้องละเอียด
โอเค
อ่าหนูก็พักไว้พริกตามชอบเลย
โอเคพริกขี้หนูพริกจินดาพริกแห้งพริกกะเหรี่ยงได้หมดเลยนะ
มันแซ่บ ได้ใส่ไปเลยก็เดี๋ยวนี้มาดูไก่ไก่ที่หนูซื้อมาใช่ปะ
อ่าฮะ
ก็มาล้างเกลือหน่อยนึงล้างคาวมันออกล้างแบบเลือดมันออกไปหมดแล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้ใส่หม้อไว้ปุ๊บทีเนี้ยหนูก็พริกที่เราตำไว้เนี่ยไปคลุกกับไก่เลยใส่พร้อมตั้งไฟลูกเหยาะน้ำปลาร้าสักช้อนนึงเพิ่มความนัวความหอมก็จะใส่ขิงผงจินเจนไปก็ได้นะลูกแทนขิงสดได้เลยมันจะทำให้หอมขึ้นพวกนี้มันจะ
ละ หอมขิงหอมสมุนไพรขึ้น
ใช่ดูให้มันพอดีอะเนาะอย่าให้มันแห้งเกินไปเดี๋ยวมันไหม้ได้
โอเค
หม้อเนี่ยเราตั้งเตาทีนี้เราก็เตรียมกะละมังเอาน้ำใส่ในกะละมังก็เอาน้ำเนี่ยใส่บนปากหม้อประมาณครึ่งกะละมังก็ได้ลูกเราจะนึ่งครั้งแรกประมาณยี่สิบห้านาที
อ๋อโอเค
มันก็จะไม่เดือดนะแต่มันจะมีแบบเป็นฟองอากาศปุดๆมาเฉยๆได้ครบยี่สิบห้านาทีแล้วใช่ป่ะเราก็เทน้ำทิ้งน้ำที่อยู่ในกะละมังแล้วก็ใส่น้ำลงไปใหม่
โอเคฮะ อ๋อโอเค
ไม่ต้องเป๊ะๆมากก็ได้เนาะครั้งแรกยี่สิบห้านาที เราจะทำสามครั้ง
โอเคครั้งแรกยี่สิบห้านาที แล้วครั้งที่สองอ่ะ
สิบห้านาทีแล้วก็ครั้งที่สามสิบนาทีทีนี้ครั้งที่สามเนี่ยถ้าหนูได้เวลาแล้วเนี่ยใบมะกรูดเนี่ยเราก็อาจจะฉีกใส่ไปบ้างเพื่อไปดับกลิ่น
แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าไก่ใต้น้ำอ่ะแม่
อ๋อมันเป็นการแบบเหมือนกับควบแน่นของความร้อนมันระอุ ทำสามครั้งใช่ปะเนื้อมันจะนุ่มมันจะเด้ง
อืมเพราะไก่บ้านมันเหมือนเป็นไก่ที่มีพื้นที่วิ่งเล่นออกกำลังกายแล้วเนื้อมันก็จะแน่น
ใช่มันจะอร่อย
โอเค
ใช่
เดี๋ยวไปลองทำดูนะแม่
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะข้าวเหนียวร้อนๆนะโอเคเลยลูก
โอเคค่ะแม่
ยอด
ได้เลย
กินเผื่อด้วยนะจ๊ะ
โอเคได้เลยแม่
ได้เลยจ้า
บ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ